พี่น้องชาวราศีเมษครับในช่วงเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2564 เส้นทางดวงของท่านคือดวงตะวันที่จะพ้นจากปัญหาพ้นจากเมฆหมอกของชีวิตพ้นจากอุปสรรค พ้นจากสถานการณ์วิกฤตแล้วก็ก้าวสู่ความสำเร็จความมั่นคงความรุ่งเรือง ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีเมษครับคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีเมษในช่วงเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2564 เดือนส่งท้ายปีนะครับพี่น้องชาวราศีเมษจะมีเส้นทางดวงเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางชีวิตจะเป็นอย่างไรนะครับหมอฮักก็จะใช้ไพ่ทาโร่ในการพยากรณ์ดวงแบบวงกว้างๆนะครับเป็นการพูดถึงดวงวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ แน่นอนที่สุดนะครับโอกาสที่มันจะไม่ตรงกับชีวิตของท่าน ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับถือว่าเรามีบุญร่วมกันเรามีวาสนาร่วมกันเรามีสิ่งดีๆที่จะคอยเกื้อกูลซึ่งกันและกันจึงได้เข้ามาดูด้วยกันในช่วงเวลานี้นะครับหมอฮักเองก็ทำคลิปพยากรณ์มาตลอดนะครับและในช่วงนี้ก็ไม่ได้รับพยากรณ์ดวงส่วนตัวนะครับนอกจากทำ YouTube ให้เป็นการวิทยาทานเพื่อที่จะบอกเล่าสิ่งดีๆแนวทางของดวงชะตาสู่กันตลอดในช่วงนี้นะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักด้วยนะครับยังช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลอดมานะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันก่อนว่าชาวราศีเมษ คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีเมษคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนจนถึงวันที่ 14 พฤษภาคมโดยการนับแบบโหราศาสตร์ไทยหรือว่าคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 21 มีนาคมจนถึงวันที่ 20 เมษายนโดยการนับแบบโหราศาสตร์ของตะวันตกนะครับพี่น้องจะเลือกนับแบบไทยหรือว่าแบบทางตะวันตกก็สุดแท้แต่ท่านนะครับเลือกเอาตามชอบใจนะครับหรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีเมษนะครับก็มาดูได้นะครับดูประกอบดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ของชีวิตดูได้ทั้งนั้นนะครับเอาละครับทีนี้เราก็จะมาเริ่มต้นดูกันว่าพี่น้องชาวราศีเมษในช่วงเดือนธันวาคม 2564 จะมีแนวทางดวงเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคจะเป็นอย่างไร หรือว่ามีแนวทางการแก้ไขอย่างไรบ้างมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่1คือเรื่องของการงานเส้นทางการงานชาวราศีเมษจะดีหรือไม่ดีทิศทางเป็นอย่างไรบ้างมาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น9เหรียญนะครับเปิดเส้นทางของการงานมาด้วยการเงินนะครับพี่น้องชาวราศีเมษครับการเงินของท่านดีเยี่ยมนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามาในช่วงเดือนธันวาคมนะครับอันนี้เป็นเส้นทางการเงินการค้าขายการทำงานการทำธุรกิจการเจรจาการตกลงผลประกอบการรวมทั้งค่าตอบแทนต่างๆก็จะทยอยเข้ามานะครับมีรายรับเป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจก็จะมีผลที่ดีมีผลลัพธ์ที่เข้ามานะครับมีกำไรมีอะไรที่ดีๆเข้ามาด้วยนะครับนี่คือเส้นทางของงานที่มีความสนุกนะครับมีความสุขกับการทำงานมีความสุขกับการติดต่อการสื่อสารการตกลงการค้าขายดีเยี่ยมนะครับแล้วก็มีผลตอบรับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็นเรื่องของการงานโดยตรงนะครับเป็น2ไม้เท้านะครับพี่น้องชาวราศีเมษครับ2ไม้เท้าคือโอกาสของความก้าวหน้าในเรื่องของการงานนะครับมีการพัฒนาการที่ดีขึ้นมีจังหวะมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นบางคนก็อาจจะมีงานใหม่เข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับมีการเริ่มต้นงานใหม่มีบรรยากาศใหม่ๆมีเพื่อนร่วมงานใหม่ๆเข้ามาสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วนะครับบางคนก็ยังไม่พอใจนะครับอาจจะเริ่มต้นอาชีพที่2เป็นอาชีพสำรองงานเสริมเข้ามาไม่น้อยทีเดียวนะครับในช่วงนี้ถือว่าเป็นการเติบโตในเรื่องของอาชีพการงานนะครับสำหรับท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็มีแนวโน้มดีๆนะครับการค้าขายการตกลงธุรกิจการที่จะทำอะไรใหม่ๆในช่วงเวลานี้ก็ดีขึ้นนะครับอันนี้เป็นส่วนของการงานที่จะเติบโตตามมานะครับมีการทำสัญญามีการเจรจามีคนลงทุนใหม่ๆเข้ามาร่วมงานด้วยนะครับถือว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ดีอยู่นะครับแม้ว่าจะเป็นช่วงสิ้นปีนะครับเป็นเดือนของสิ้นปีแต่แนวทางทิศทางของการงานนั้นยังถือว่ามีความก้าวหน้ามีความมั่นคงน่าพอใจอยู่นะครับประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น4เหรียญนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการเงินจะมีเงินหมุนเข้ามาเงินลงทุนงานที่ มีการจัดการบริหารมีการจัดสรรเข้ามาที่ดีนะครับอันนี้รายรับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะครับแต่ในขณะเดียวกัน ในช่วงเดือนธันวาคมนะครับอาจจะมีเดือนของรายจ่ายอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น4เหรียญคือว่าการวางแผนการจัดการการบริหารเรื่องของการเงินด้วยนะครับงานของท่านก็จะมีการลงทุนส่วนหนึ่งมีการเงินส่วนหนึ่งไว้เพื่อทำอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นส่วนของการดูแลการจัดการบริหารสำหรับชาวราศีเมษในช่วงเดือน ธันวาคมนะครับอันนี้เป็นภาพรวมของการงานนะครับยังดีมีโอกาสที่จะมีรายรับมีโอกาสที่จะก้าวหน้ามั่นคงขึ้นรวมทั้งมีการจัดการบริหารการวางแผนที่ดีเพื่อให้เกิดความมั่นคงในช่วงเดือนนี้และก็เดือนต่อๆไปด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนของการเงินรายรับรายได้เป็นอย่างไรนะครับแม้ว่าภาพของการงานดีนะครับมีเงินเข้ามาด้วยนะครับเราจะมาดูในส่วนของการเงินตรงๆว่าเป็นอย่างไรเชื่อมโยงกับส่วนไหนบ้างนะครับมาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น8ถ้วยนะครับ8ถ้วยคือการก้าวพ้นจากสถานการณ์ที่ไม่เคยดี คนที่เกิดในราศีเมษในช่วงเดือน ธันวาคมนะครับแก้ไขปัญหาของการเงินได้อาจจะมีปัญหาเรื่องภาระหนี้สินเรื่องของความยุ่งยากลำบากใจหรือว่าความฝืดเคืองในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับแต่ว่าท่านมีโอกาสที่จะก้าวพ้นจากจุดที่ไม่ดีนะครับแก้ไขปัญหาได้มีแนวทางที่ดีมีทางออกมีเรื่องของการเงินที่มันจะแก้ไขผ่อนปรนแล้วก็จะมีเงินใหม่ๆหมุนเข้ามานะครับเป็นการก้าวพ้นจากสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีในเรื่องของการเงินแล้วก็จะได้รับโอกาสที่ดีๆตามมานะครับประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2ของการเงินนะครับก็เป็น6ไม้เท้า6ไม้เท้าคือความก้าวหน้านะครับเชื่อมโยงกับเรื่องของการงานนะครับ6ไม้เท้าคือโอกาสของการงานที่จะเติบโตขึ้นคนที่รอคอยงานจะได้งานทำคนที่ทำงานประจำก็จะก้าวหน้ามีตำแหน่งขึ้นมีผลตอบแทนที่ดีมีค่าตอบแทนมีโบนัสมีค่าตอบแทนต่างๆมีคอมมิชชั่นมีอะไรที่จะตามมานี่เป็นส่วนของความก้าวหน้ามั่นคงขึ้นนะครับมีความมั่นคงในเรื่องของการงานควบคู่มากับเรื่องของการเงินนะครับพี่น้องชาวราศีเมษครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น1ถ้วยนะครับอารมณ์ดีนะครับจิตใจสบายสบายปลอดโปร่งแจ่มใสไร้เมฆหมอกไร้ปัญหานะครับมลทินความเศร้าใจความโมหมองทั้งหลายทั้งปวงก็จะค่อยๆผ่านพ้นไปนะครับอันนี้เป็นแรงใจเป็นกำลังใจเป็นความรู้สึกว่าดีๆที่จะเชื่อมโยงกับเรื่องของ การเงินนะครับถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับแนวทางทิศทางของการเงินมีรายรับมีรายได้มีความมั่นคงขึ้นมีการที่เราจะสามารถแก้ไขปัญหาสถานการณ์การเงินได้อันนี้เป็นส่วนที่ เรื่องการเงินของชาวราศีเมษในช่วงเดือนธันวาคม 2564 นะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนของความรัก ความรักจะเป็นอย่างไรดีหรือไม่ดีนะครับเอาเรามีในเรื่องของงานและเงินนะครับความรักจะดีตามไปด้วยหรือไม่มาดูตรงนี้ก่อนนิดหนึ่งนะครับเป็น6ดาบนะครับสถานการณ์ความรักนะครับอันนี้อยู่ในช่วงเวลาของการปรับตัวนะครับปรับตัวปรับใจปรับความรู้สึกปรับอารมณ์แล้วก็ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันสำหรับคนที่มีปัญหานะครับพี่น้องชาวราศีเมษครับท่านอาจจะเกิดเรื่องระหองระแหงเรื่องความไม่พอใจซึ่งกันและกันความขัดแย้งกันนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับหรือไม่บางคนก็อาจจะอกหักมานะครับถูกเทถูกทิ้งมาก่อนหน้านี้แต่ในช่วงเดือนธันวาคมคือการเยียวยาการรักษาหัวใจ ให้กลับมาดีนะครับอาจจะช้านิดนึงนะครับแต่บรรยากาศเริ่มดีขึ้นนะครับมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นในสถานการณ์ความรักที่ไม่เข้าใจกันสำหรับคนที่กำลังรอคอยความรักนะครับก็เริ่มมีโอกาสที่ดีเข้ามาด้วยนะครับแต่ว่าอาจจะช้านิดนึงนะครับสำหรับบางคนบางเหตุการณ์นะครับอาจต่อรอไป ท้ายๆปีนะครับปลายเดือนธันวาคมในช่วงของวันหยุดยาวหรืออะไรก็ค่อยๆรอคอยไปนิดหนึ่งนะครับมีเรื่องต้องแก้บ้างอะไรบ้างไม่เป็นไรนะครับอย่าใจร้อนเกี่ยวกับความรักในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น Chariot นะครับ Chariot คือการเดินทางนะครับความรักเชื่อมโยงกับการเดินทางอาจจะมีภารกิจมีหน้าที่มีการงานต้องทำในช่วงเวลานี้นะครับความรักก็ยังไม่มีเวลาที่จะ เขาเรียกว่าอาจจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นมาแต่ว่ายังไม่มีเวลาที่จะแก้ไขยังไม่มีเวลาที่จะปรับความเข้าใจเพราะว่างานมันมาก่อนนะครับความเร่งรีบในการสะสางในการแก้ไขปัญหาของการงานภาระหน้าที่ต่างๆในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับพ่อบ้านแม่เรือนต่างมีหน้าที่ของตัวเองที่แตกต่างกันไปที่ต้องเร่งรีบทำนะครับความรักก็เลยขาดความหวานแหววไปนิดหนึ่งนะครับก็ต้องใจเย็นๆนะครับชาวราศีเมษครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับก็เป็นอัศวินไม้เท้าก็ยังเชื่อมโยงกับเรื่องของการงานอยู่นะครับเอาคนรักความรักนะครับมีงานเข้ามาตลอดมีความก้าวหน้ามั่นคงขึ้นนะครับถ้ามองภาพรวมนะครับใจเย็นๆรอคอยโอกาสของความรักไม่ได้เสียหายยังไม่ได้ถึงขนาดว่ามันจะเลวร้ายลงไปเพียงแต่ว่าในช่วงนี้นะครับเรื่องของการงานมาเป็นอันดับที่1นะครับสรุปแนวทางของความรักนะครับอดทนรอคอยใจเย็นๆการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกำลังจะได้รับการดูแลแก้ไขกำลังจะคลี่คลายความอกหักทั้งหลายทั้งปวงก็จะกลายเป็นอดีตนะครับมีคนดูแลหัวใจมีความที่พร้อมจะเข้าใจกันในช่วงเวลานี้นะครับและก็มีความที่แนวโน้มที่จะปรับตัวเข้าใจซึ่งกันและกันสำหรับคนที่รอคอยความรักก็มีเข้ามานะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีงานอาจจะมีเหตุมีปัจจัยบางอย่างเข้ามาเป็นกำแพงหรือว่าเป็นอุปสรรคอยู่บ้างใจเย็นๆอดทนรอคอยนิดหนึ่งนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีเมษครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนของทิศทางแนวทางการแก้ไขปัญหาอุปสรรค หรือว่าเส้นทางชีวิตต่อจากนี้ไปนะครับจะแก้ไขปัญหาจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็นเดอะมูนนะครับอันนี้อาจจะมีปัญหาความคลุมเครือในใจนั่นแหละนะครับอาจจะรอคอยอดทนปัญหาโน่นนี่นั่นเข้ามากำลังสะสางกำลังที่จะแก้ไขกำลังที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เป็นรอยต่อระหว่างเดือนรอยต่อของชีวิตนะครับมีปัญหาอุปสรรคมีความตัดสินใจไม่ได้อะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดาของคนเรานะครับชีวิตคนเราคงจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับนี่คือการ ที่ท่านพร้อมจะแก้ไขปัญหาต่างๆเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องมีทางออกนะครับมีทางออกเป็นอย่างไรมาเริ่มต้นจากจุดนี้ด้วยนะครับเป็นหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในช่วงเวลานี้ก็เหมาะก็สำคัญเหมือนกันนะครับชาวราศีเมษคนที่รอคอยโอกาสนะครับท่านมีโอกาสดีในการที่จะเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานคนที่รอคอยงานมีโอกาสดีที่จะได้งานทำในช่วงนี้ด้วยนะครับมีการพูดคุยมีการตกลงมีการเริ่มต้นงานใหม่ที่ดีไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นแบบไหนอิสระส่วนตัวหรือว่าเป็นงานประจำก็เป็นโอกาสที่ดีๆตามความรู้ความสามารถของแต่ละท่านแต่ละคนนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น The Sun นะครับอันนี้ที่เราคุยกันตั้งแต่ที่แรกเลยนะครับโอกาสเส้นทางแนวทางของคนที่เกิดในราศีเมษคือการก้าวพ้นจากปัญหาก้าวพ้นจากความ ลำบากก้าวพ้นจากอุปสรรคสถานการณ์วิกฤตถ้าเผื่อว่าเราเจอนะครับพี่น้องชาวราศีเมษมีโอกาสที่จะก้าวพ้นจากจุดนั้นค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับมีโอกาสที่จะก้าวหน้าสู่ความสำเร็จมีอาชีพการงานที่มั่นคงขึ้นนะครับอันนี้งานไม่ว่าจะส่วนตัวหรือว่างานประจำเป็นผู้ลูกน้องเป็นพนักงานถ้ามีโอกาสที่จะมีความมั่นคงขึ้นนะครับเอาเติบโตตามความรู้ความสามารถโด่งดังมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีคนรู้จักเยอะๆในช่วงเดือนธันวาคมนะครับเอาเส้นทางของการเงินก็จะหมุนเข้ามานะครับรายรับรายได้ผ่านพ้นปัญหาได้แก้ไขปัญหาได้มีเงินหมุนเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยให้เก็บให้กำจำนวนเยอะๆทีเดียวนะครับอันนี้คือความสำเร็จในเส้นทางของอาชีพแม้ว่าในปีที่ผ่านมาเราอาจจะเจอปัญหาตลอดหรือว่าอาจจะเจออุปสรรคอะไรก็ตามนะครับถือว่าอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับการเงินก็จะหมุนเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับความรักก็ค่อยๆเติบโตขึ้นพัฒนาดีขึ้นความเข้าใจกันก็จะมีเข้ามาในช่วงเวลานี้คนที่รอคอยความรักก็จะมองเห็นโอกาสจะสมหวังจะเข้าใจซึ่งกันและกันในช่วงเวลานี้นะครับนี่คือดวงตะวัน สำหรับพี่น้องที่เกิดในราศีเมษที่จะผ่านพ้นอุปสรรคได้รับความสำเร็จมีเกียรติยศมีความสุขมีความมั่นคงในอาชีพการงานครอบครัวนะครับพี่น้องชาวราศีเมษครับ ประการต่อมานะครับเรายังมีไพ่ทาโร่ใบที่13เพื่อเป็นแนวทางของการพยากรณ์นะครับเป็นเด็กถือ ถ้วยนะครับก็ที่จะลืมไม่ได้คือเรื่องลูกหลานบริวารคนที่ท่านต้องรับผิดชอบคนรักนะครับอันนี้ที่เราดูแลอยู่นะครับพี่น้องชาวราศีเมษครับอาจจะมีลูกเล็กๆนะครับคอยดูแลคอยห่วงใยคอยที่จะเป็นโซ่สาย ทองของชีวิตทำให้เขามีความหวังมีความมั่นคงทางด้านจิตใจก็เป็นสิ่งที่เชื่อมโยงถึงชีวิตของท่านนะครับคนที่เป็นหัวหน้ามีลูกน้องต้องดูแลรับผิดชอบก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นแรงผลักดันให้ท่านก้าวมาถึงจุดนี้ได้นะครับอันนี้เป็นส่วนสำคัญชีวิตครอบครัวความสมบูรณ์แบบหรือว่าการงานที่มีทั้งลูกน้องมีบริวารที่มีส่วนช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันก็จะเป็นการเติมเต็มเข้ามาของชีวิตของคนที่เกิดในราศีเมษนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีเมษนะครับเส้นทางของการงานก้าวหน้ามั่นคงขึ้นมีการเติบโตขึ้นตามความรู้ความสามารถมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นไม่ว่าจะทำอาชีพส่วนตัวหรือว่าทำงานประจำนะครับมีโอกาสที่จะได้งานใหม่ๆเข้ามาคนที่รอคอยงานมีแนวโน้มที่จะสมหวังคนที่ทำงานอยู่แล้วก็จะเพิ่มงานบางคนก็จะมีงานเสริมมีอาชีพเสริมเข้ามาอีกหลายๆอย่างเพื่อความมั่นคงของอาชีพการงานของท่านนะครับรายรับรายได้การเงินของท่านดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจะสามารถแก้ไขปัญหาเส้นทางของการเงินที่มีความขาดแคลนมีความบกพร่องหรือว่าเจอสถานการณ์วิกฤตทางด้านของการเงินก็จะผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้นะครับการเงินก็จะเปิดกว้างขึ้นมารายรับดีเยี่ยมเข้ามานะครับอันนี้เป็นเส้นทางของการเงินที่ดีมากๆด้วยนะครับความรักอาจจะต้องอาศัยเวลาบ้างนะครับเพราะว่ามีช่วงเวลาของการที่เราอาจจะไม่เข้าใจกันบ้างอะไรบ้างนะครับหรือไม่บางคนก็อาจจะรอคอยความรักแต่อย่างไรก็ตามนะครับอาจจะช้านิดนึงสำหรับการรอคอยแต่แนวโน้มความรักก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆได้จากปรับความเข้าใจกันได้หันกลับมาคืนดีกันบ้างอะไรบ้างนะครับตกลงกันบางคนที่รอคอยความรักก็จะพบเจอคนรักในช่วงเดือนธันวาคมนะครับนี่เป็นภาพของความรักใจเย็นๆนิดนึงนะครับส่วนแนวทางทิศทางต่างๆของคนที่เกิดในราศีเมษนะครับคือการก้าวพ้นจากปัญหาก้าวพ้นจากสถานการณ์วิกฤตแล้วก็จะพบชีวิตใหม่ ที่มีความมั่นคงที่มีความรุ่งเรืองมีความสำเร็จมีความสมหวังมีเกียรติยศมีชื่อเสียงโด่งดังการเงินไหลมาเทมานะครับทรัพย์สินเงินทองเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับรวมทั้งเรื่องของครอบครัวความรักก็จะมีความเข้าใจมีความลงตัวสมบูรณ์นะครับมีความสุขมีความมั่นคงต่อไปนะครับจนผ่านปี 2564 นะครับรวยกันแบบยาวๆนะครับมั่นคงตลอดไปนะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องชาวราศีเมษในช่วงเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2564 มาพอสมควรครบทุกเรื่องนะครับหรือไม่ก็อาจจะมีบางเรื่องขาดตกบกพร่องนะครับพูดผิดพูดไม่เข้าใจก็กราบขออภัยให้กับหมอฮักด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับก็ขอขอบคุณกันนะครับขอให้ท่านได้รับแต่สิ่งที่ดีๆไปเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะครับเอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอส่งท้ายปีสำหรับพี่น้องชาวราศีเมษให้ได้พบกับความสุขความมั่นคงความรุ่งเรืองก้าวพ้นปัญหาอุปสรรคและมีความสำเร็จเข้ามาตลอดนะครับจนกระทั่งถึงปีใหม่นะครับมีความมั่นคงทุกเรื่องนะครับสวัสดีครับ